พี่น้องที่ติดตามปัญหาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับวันนี้นะครับคณะกรรมาธิการความมั่นคงของเราได้มีการประชุมพิจารณาในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเพื่อเข้ามาช่วยในการจัดการปัญหาด้านความมั่นคงบริเวณชายแดนนะครับเราได้เชิญเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับซึ่งมีผู้แทนเข้ามาร่วมนะครับเชิญผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับก็มีพันเอก ณัฐภูมิเหลาทองเป็นตัวแทนนะครับเชิญผู้บัญชาการทหารบกนะครับก็มีตัวแทนเข้ามารวมถึงกองทัพเรือและกองทัพอากาศก็ได้ส่งผู้แทนเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงแม่ทัพภาคสองครับได้ส่งพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคสองมาช่วยในการชี้แจงกับกรรมาธิการของเราในวันนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดการปัญหาชายแดนนี้นะครับได้รับการชี้แจงจากสภาความมั่นคงแห่งชาติว่าขณะนี้ได้เพิ่มขีดความสามารถในการต่อต้านโดรนนะครับหรืออากาศยานไร้คนขับนะครับโดยมอบหมายให้กองทัพอากาศเป็นผู้รับผิดชอบนะครับทั้งหมดนี้มีแผนในการพัฒนาและยกระดับแผนให้เป็นระดับประเทศที่เพิ่มศักยภาพมากขึ้นโดยเฉพาะในการทหารนะครับและมีการ แลกเปลี่ยนข่าวสารจากหน่วยต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความรอบคอบและก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับแน่นอนครับสิ่งวันนี้ที่เราได้คุยกันหลายข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลที่ไม่สามารถนำเรียนและเปิดเผยในทางการได้นะครับก็อยากจะนำเรียนให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าแม้สถานการณ์ช่วงนี้นะครับจะเป็นสถานการณ์ที่อ่อนไหวและเราก็อยากจะให้มีการ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานลดการใช้บุคลากรเพื่อเพิ่มเทคโนโลยีเข้าไปช่วยลดการสูญเสียนั่นคือหัวใจสำคัญของการศึกษาวันนี้นะครับกรรมาธิการจึงมีข้อเสนอดังนี้นะครับปรับปรุงพื้นที่ตามแนวชายแดนนั่นก็คือการปรับปรุงพื้นที่ที่มีข้อจำกัดในเรื่องของถนนธุรกันดารการเข้าถึงที่ยากลำบากนะครับอาจจะต้องมีการเพิ่มเทคโนโลยีหรือว่ากลไกใดๆก็แล้วแต่เข้าไปช่วยในการปรับปรุงพื้นที่บริเวณตามแนวชายแดนที่เราจำเป็นจะต้องเข้าไปนะครับสองก็คือเพิ่มหน่วยข่าวกรองกลางในการประสานงานระหว่างฝ่ายการเมืองและฝ่ายทหารเพื่อนำไปสู่การตัดสินใจนะครับซึ่งเรื่องนี้เราพบจุดอ่อนว่าในกระบวนการตัดสินใจบางครั้งมันเกิดข้อผิดพลาดมันไม่ไม่มีข้อต่อกลางในการตัดสินใจร่วมกันบางครั้งการตัดสินใจนั้น มาจากหลากหลายแหล่งข่าวและบางครั้งแหล่งข่าวนั้นในภาวะสงครามอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าข่าวใดจริงข่าวใดลวงข่าวใดเท็จนะครับจึงอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพการประสานงานกลางนี้นะครับและข้อที่สามครับขอให้มีขอบเขตพื้นที่ชายแดนว่าควรมีระยะเท่าไหร่ที่จะเป็นพื้นที่ปฏิบัติการทางความมั่นคงพูดง่ายๆว่าพื้นที่ส่วนกลางนี้จะต้องเป็น buffer zone ไม่ให้มีการเข้าไปอยู่ดำรงตนหรือเราจะเรียกว่า no man's land ก็ได้นะครับให้มันชัดเจนเลยนะครับไม่ใช่ตอนนี้ว่าเอารั้วมากั้นแล้วก็ยังเป็นพื้นที่ที่ประชาชนสามารถเข้าไปสร้าง บ้านเรือนหรือปล่อยให้ฝั่งนู้นเข้ามาสร้างบ้านเรือนเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องขอให้หน่วยความมั่นคงทำพื้นที่ No Man's Land ให้ชัดเจนในพื้นที่ที่ยังมีข้อพิพาทกันอยู่และโดยเฉพาะมีทุ่นระเบิดหรือเรียกว่ากับระเบิดอยู่นะครับเรื่องนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่มาชี้แจงนะครับ กรรมาธิการนี่นะฮะจะได้ร่วมหารือกับหน่วยงานสมช.เพื่อประสานทุกหน่วยในการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ชายแดนต่อไปนะครับนี่คือแผนในระยะยาวของเรานะครับจึงเรียนสื่อมวลชนให้ทราบนะครับว่าเราติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็อยากจะพัฒนากระบวนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติไม่สามารถตรวจสอบได้ไม่สามารถเข้าไปจัดการหรือทำโครงสร้างเสนองบประมาณได้ก็จริงแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือศึกษาว่าเรายังขาดตกบกพร่องในส่วนใดบ้างและก็นำเสนออย่างเป็นสาระสำคัญตามที่ได้นำเรียนไปนะครับสุดท้ายนี้นะครับทางกรรมาธิการของเรานะครับจะได้เดินทางไป ที่บ้านหนองจานนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับบ้านหนองจานนะครับตำบลโคกสูงนะครับที่อยู่บริเวณพื้นที่นะครับจังหวัดสระแก้วเป็นพื้นที่ติดชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งกำลังมีข้อพิพาทกันอยู่ในเวลานี้นะครับในวันที่หกกันยายนนี้นะครับซึ่งจะเดินทางไปในช่วงเช้าและจะกลับมาในช่วงเย็นของวันเดียวกันครับจึงเรียนสื่อมวลชนได้ทราบและได้ติดตามนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมปิยรัฐ จงเทพโฆษกกรรมาธิการขออนุญาตปิดการประชุม นำเสนอแถลงข่าวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ